อุ้ยเพื่อนๆเขินจังเลยแอบกินขนมอยู่นะ แต่ไม่กลัวอ้วนนะจ๊ะเดี๋ยวนี้ทั้งกินดึกกินของหวานกินของจุกจิกกินช็อกโกแลตไม่กลัวอ้วนเพราะอะไรเพราะมีอาหารเสริมตัวนี้นะคะจาก V-col นะคะจากแบรนด์ชาเม่เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดีท็อกซ์นะคะมีไฟเบอร์แล้วก็คลอโรฟิลด้วยใครที่ไม่ชอบกินผักยกมือขึ้นเลย นี่คนนี้เลยไม่กินผักไม่กินผลไม้แม่นะเคี่ยวเข็นตั้งแต่เด็กเลยนะว่าให้กินแทบจะแบบบีบปากยัดใส่ก็ไม่ยอมกินนะคะพอเราไม่กินผักไม่กินผลไม้เนี่ยนะคะเราก็จะระบบขับถ่ายไม่ดีถูกต้องท้องผูก พอท้องผูกแล้วไงหน้าท้องมาสิจ๊ะอยากใส่เอวลอยก็ไม่ได้อยากใส่เสื้อผ้าที่แบบโชว์สะดือก็ไม่ได้ ไม่ไหวนี่ตัวนี้เลยลองต้องลอง1กล่องนะคะประกอบไปด้วย7ซองด้วยกันหน้าตาของซองนึงเป็นแบบนี้นะคะมีวิธีการรับประทานง่ายๆนะคะก็เทใส่แก้วตัวนี้จะเป็นผงนะคะเทใส่แก้วเลยแล้วก็ผสมกับน้ำกินก่อนนอนเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็น้ำเนี่ยเทอย่างจีนก็ไม่ได้แบบกะตวงอะไรมากนะก็แบบแก้วหนึ่งนั่นแหละแต่ว่าถ้าตามกล่องนี้เขาก็จะบอกว่า100ถึง150มิลลิลิตรนะคะก็ลองทานดูนะตัวนี้อ้ออีกอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่หน้าท้องดีหุ่นดีนะจ๊ะยังช่วยในเรื่องของขับสารพิษออกมาด้วยสารตกค้างนะเวลาเรากินเนี่ยพวกแบบ อาหารเดี๋ยวนี้นะมันใส่ทั้งยาฆ่าแมลงใส่อะไรก็ไม่รู้นะมันก็มีสารเคมีตกค้างนะคะตัวนี้นะก็ช่วยขับสารเคมีออกมาด้วยนะคะเดี๋ยวลองชงดูดีกว่า จะเป็นสีเขียวนะคะนี่1ซองแบบนี้ฉีกมาแล้วเทใส่แก้วเลยนี่เป็นผงแบบนี้เห็นไหมเอ่ยเทลงไปเลยเป็นผง รสชาติก็โอเคเลยนะถือว่าดีกว่าหลายๆแบรนด์นะที่แบบกินไม่ได้อันนี้ติมถือว่าโอเคเลยเทน้ำลงไปเลยจะเป็นสีเขียวนะคะ นี่แบบนี้1แก้ว อย่าลืมนะคะสาวๆคนไหนที่บอกว่าอยากจะมีสุขภาพดีนะคะแล้วอยากจะมีหุ่นสวยเป๊ะแบบนี้นะคะขอฝาก V-col ไว้ด้วยรีบมีรีบหารีบซื้อรีบทานนะคะจะได้รีบมีหุ่นดีแบบนี้นะจ๊ะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย